สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำความสะอาดนะครับ สำหรับ ร่องยาแนวของเรานะครับ ก็จะเป็นสีดำคราบดำแบบนี้นะครับ ก็ดูแล้วไม่สะอาดตานะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดกันง่าย ๆนะครับ โดย การใช้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ ก็เช็ดไม่ออกนะครับ ครับวิธีการทำนะครับเราก็จะ เทน้ำส้มสายชูลงไปนะครับ หรือเราจะใช้ผ้า ซับนะครับ ผมก็จะเทลงไปให้ดูเลยนะครับ เทตามร่องยาแนวเรานะครับ ก็เป็นการทำความสะอาดนะครับ โดยที่ไม่ต้อง กังวลกับสารพิษนะครับ นี่ครับเราก็จะ ให้เขาได้ทำการกัดเซาะไปก่อนนะครับ ก็ทิ้งไว้สัก 3-5 นาทีนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าทำคลิปเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่า เพิ่ง เลิกจากงานประจำมานะครับ ตอนนี้ผมก็ทิ้งไว้ประมาณ3 นาทีครับ เรามาทดลองดูนะครับ จากที่ ร่องยาแนวเรา ดำๆนะครับ สกปรกนะครับ เราก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ ก็ ค่อยๆขัดไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปใช้น้ำยาที่ มีกัดรุนแรงครับ เพราะอาจจะทำให้ร่องยาแนวเราที่ ยาไว้ หลุดออกมานะครับ เขาอาจจะกัดนะครับ เราใช้น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ไม่เป็นพิษ นะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่าคราบดำๆนะครับ ออกไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ แต่ ที่ยาแนวเรานะครับ ก็สะอาดนะครับ ก็ค่อยๆขัดไปนะครับ นี่ครับจากที่ดำก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้เราก็ขัดไปก็จะเห็นว่าเขาจะ เริ่มขาวขึ้นนะครับ คุณแม่บ้านก็สามารถทำได้นะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ขัดนะครับ เพื่อ ความ สะอาดนะครับ ดูสะอาดตาเรานะครับ หรือถ้าเป็นแปรงสีฟันนะครับ ไม่ ช้านะครับ เราก็สามารถใช้แปรง ซักผ้าเราก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราขัดไปได้สักครู่หนึ่งครับ คราบดำๆนะครับที่อยู่ ร่องยาแนวเรานะครับ ก็หลุดออกไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนดำๆนี้ก็ไม่ใช่คราบดำนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น รอยขอบของ กระเบื้องนะครับที่ยาแนว ไม่สนิทนะครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับยาแนวเราง่ายๆครับด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ